ไม่มั่นใจว่าระหว่างกระเป๋าลูกเรือกับกระเป๋าโดเรมอน อันไหนมีของเยอะกว่ากันนะ <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะไปจัดกระเป๋าไปพร้อมๆกับเมย์ค่ะ Good morning ค่ะทุกคน วันนี้นะคะเมย์จะมาจัดกระเป๋าแล้วก็ทำความสะอาดกระเป๋านะคะ เนื่องจากไม่ได้บินมา 2 เดือนเต็มๆนะคะ แล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ยเมย์ ไม่ได้มี flight หรอก แต่ว่ามี standby นะคะ ตั้งแต่ 6 โมงถึงบ่าย 3 นะคะ เป็น home standby นะ ก็เลยหวังว่า เขาอาจจะ เรียกเราไปบินหรือเปล่า แอบมีความหวังนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาขัด เจ้าตัวกระเป๋านี้นะคะ แล้วก็จัดกระเป๋าใหม่ทั้งหมดนะ ถือฤกษ์งามยามดีในการเคลียร์ของ แล้วก็มาโชว์เพื่อนๆกันว่า ปกติแล้วอะเมย์ใส่อะไรไปบินบ้างในกระเป๋านะ ซึ่งกระเป๋าลูกเรือเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นกระเป๋าที่ ไม่มั่นใจว่าระหว่างกระเป๋าลูกเรือกับกระเป๋าโดเรมอน อันไหนมีของเยอะกว่ากันนะ <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะไปจัดกระเป๋าไปพร้อมๆกับเมย์ค่ะ ขออภัยในความหน้าสดนี้ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า กระเป๋า สุดที่รักของเรา มีอะไรบ้าง จะเห็นไหมอะคะเนี่ย ไม่เห็นหรอ เดี๋ยวบอกคร่าวๆก็ได้ กระเป๋าอันนี้นะคะ ของลูกเรือก็จะเป็นกระเป๋าที่ทุกคนเนี่ยมีเหมือนกันหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ระดับไหนนะคะ ก็ใช้กระเป๋าใบเดียวกัน ไม่ได้เปิดกระเป๋านานมาก
ส่วนใหญ่นะคะก็ แต่ละช่องนี้นะคะก็จะเป็น สิ่งต่างๆที่แบบใส่ลิควิด เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันมีอะไร จริงๆข้างใน เราก็อันนี้นะคะเป็นช่องที่สำคัญมากเพราะว่าเอาไว้ใส่เอกสารทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นบัตรลูกเรือนะคะ พาสปอร์ตนะคะแล้วก็ พาสปอร์ตนะคะ แล้วก็ มีอันนี้ด้วยเป็น name badge อันนี้เป็นซิมการ์ดโทรศัพท์ประเทศต่างๆ แล้วก็มี name badge ที่แบบ spare ไว้นะคะอยู่ไหนแล้วอะ spare ไว้เผื่อแบบมันหายอะไรแบบเนี้ย อันที่ติดอยู่ที่เสื้อมันหายอะไรเงี้ย อ่ะหาไม่เจอ แล้วก็ อันนี้เป็นอันที่รู้กันว่าคืออะไร อันนี้นะคะก็จะเป็น สมุดต่างๆว่า อันนี้เป็นสมุด brief นะ ก็ จะจด สิ่งต่างๆเกี่ยวกับ flight แต่ละ flight นะ ว่า นู่นนี่นั่น รายละเอียด flight ทุกครั้งที่เข้าห้อง brief อันนี้นะคะก็จะเป็น manual ต่างๆนะคะ เพื่อไว้อ่านทบทวนก่อน flight ทุก flight นะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีทั้งเป็น handwritten นะคะ แล้วก็แบบเอกสารของบริษัทมีอะไร planner ของเราติงตอง ชอบใช้ planner มาก <laughs> power bank power bank อันนี้แอบมีสำรอง เพราะว่าเผื่อ ไปลอนดอนเขาก็จะให้ใส่liquid ทั้งหมดลงไปในถุงนี้นะคะ เวลา เอากระเป๋าขึ้นเครื่อง เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดกระเป๋ากันก่อนเลยดีกว่า แล้วก็ มาจัดกระเป๋าใหม่ ก็หวังว่าพรุ่งนี้เขาก็อาจจะ ดึงฉันไปบินนะคะ ช่วงนี้ลูกเรือก็จะบินเครื่อง ประมาณ 350 นะคะ Airbus 350 อันนี้จะใช้บ่อยนะคะ แล้วก็ไม่มั่นใจว่าเครื่องเล็กยังบินอยู่ไหม แต่ว่า 380 ตอนนี้ก็ไม่มีบินแล้วนะคะ เพราะว่าเป็น เครื่องบินที่ค่อนข้างใหญ่นะ จุคนได้เกือบเกือบ 400 คนนะคะ รวมทั้งหมด แล้วก็ มันแพงนะคะ ค่อนข้างที่จะใช้ fuel เยอะนะคะ แอบมีเหรียญดอลลาร์ <laughs> ก็ เช็ดกระเป๋าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่า เป็นยังไงบ้าง แอบขัดอันนี้ออกก่อนดีกว่า ใบใหม่สวยงาม <laughs> ก็ข้างในยังไม่แห้งเลย เดี๋ยวเรามาใส่ของกันเลยค่ะสำคัญมากอันดับแรกเลย ไปไหนไม่ได้ถ้าไม่มีพาสปอร์ต จ้ะ จริงๆเนี่ยไม่ชอบใส่เอาไว้ในซ็อกเก็ต เดี๋ยวจะใส่เข้าไปในนี้นะคะ พร้อมบัตรลูกเรือข้างในอีก2อันนะจ๊ะ แล้วก็จะมี name badge ดึงดึง เป็นกระเป๋าจิปาถะนะ ก็ มีบัตรโทรศัพท์ ซิมการ์ด แล้วก็เป็นบัตร metro ของแต่ละประเทศนะ ก็ ช่วงนี้ก็ยัง อาจจะไม่ได้ใช้นะคะ แล้วก็บางครั้งก็จะมี เป็นเงินของต่างประเทศด้วยที่เมย์ใส่เข้าไปในนี้2กระเป๋า พาสปอร์ตอันนึงกับเอกสารสำคัญอีก2 จะได้หาง่ายๆ ตึงๆจบ สองอันที่สำคัญเราก็จะ รูดซิป ปิดกระเป๋า <laughs> ต่อมาเราก็จะใส่สมุดนะคะ เราจะ มาจัดในส่วนนี้กัน ซึ่งก็เป็นส่วนที่สำคัญแล้วก็ใช้บ่อยมาก อันดับแรกเลยเราจะใส่ อะไรลงไป มาดูกันไหม คืออันเนี้ยความจิปาถะของถุงนี้มันสำคัญมากนะเธอ เป็นยาดม ลิปสติกที่ติดทนนานเวอร์ ต้องอันนี้เท่านั้น Nat Link Nat Ink ปากกาหลายๆแท่งนะคะ เผื่อผู้โดยสารขอ แล้วก็ไฟฉาย ใช้ทำไฟกลางคืน รวมถึงอันนี้ด้วย ภูมิใจนำเสนอที่สุดชอบมาก เอามา อุ๊ย ถ่านหมดเหรอ ฮือๆ เดี๋ยวลองไปเปลี่ยนถ่าน ไม่เป็นไรเรามีบัตรสำรองจะ เป็นเหมือนเทียนปลอม <laughs> อุ๊ย ไม่หมดมันมาแล้ว น่ารักปะ เออกระพริบได้ด้วยนะเธอ เนี้ย เอาไว้ใส่ถาดน้ำนะคะ ให้มันสวยๆ <laughs> I love it. Just make me happy. ดูต่อกันนะจ๊ะ ก็จะมี ต้มหูสำรอง เผื่อวันไหนรีบแล้วก็ลืมใส่ต้มหู ก็จะมียาแก้ปวดหัวต่างๆ เพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ ไว้สำหรับใช้ของตัวเองนะ อันนี้เป็นแอลกอฮอล์แพดซึ่งเหมาะมากสำหรับช่วงนี้ดิฉันก็จะพกไปตึมๆ อันนี้เป็น น้ำมันทาเล็บนะคะ ให้เล็บไม่แห้ง หมดแล้วมั้ง ก็จะมี ครีมทามือค่ะ อันนี้ก็ครีมทามือเพราะว่ามือแห้งมากก็จะใช้ยูเรียนะคะ แล้วก็ กระจกสำคัญที่สุดที่สุดที่สุด หมดแล้ว อ๋อ แล้วก็จะมีพวก ปกติเราจะใส่นี้ไปด้วย ปกติมันก็จะใส่พวกชานะคะ ชากาแฟ แต่ว่าไม่มีกาแฟก็ใส่ชา ชาเขียว ไป บางทีอยากกินบนเครื่องแล้ว ก็คือ เบื่อของบนเครื่องเหมือนกัน เราก็ต้องเตรียมไปเอง ก็จะมีแค่ชาดำ อันนี้เป็นคอนแทคเลนส์ที่แบบเผื่อไว้ หมดแล้ว ใส่ปากกาเพิ่ม เผื่อว่าผู้โดยสารขอ ไปจ้า ปิด กระเป๋านะจ๊ะ โอเค ประมาณนี้เห ลืมอะไรหรือเปล่า อ๋อแล้วก็มีสเปรย์แอลกอฮอล์ที่ฉันจะเอาไปด้วย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเจ้าอ้วนนี่กันค่ะ
มาในส่วนของกระเป๋าใหญ่บ้างนะคะ เจ้ากระเป๋าอันนี้นะคะ hand carry นะคะ ขึ้นเครื่อง สิ่งที่บริษัทนะคะrecommend นะคะ หรือว่าควรจะใส่ก็จะมี 1 Plonky Kits นะคะ Plonky Kits คืออะไร ก็คือจะเป็น เหมือนเป็นกระเป๋าที่ใส่จิปาถะว่ามีไฟฉาย มี เข็มกับด้ายนะคะ มีกระดุมสำรองเผื่อแบบมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ยิ่งเฉพาะเวลาแบบ ถอดเข้าถอดออกยูนิฟอร์มมันก็จะทำให้กระดุมปรินะ ก็บางทีก็มีกระดุมหล่นแล้วก็ต้องไป สอยอะไรบนเครื่องนั่นแหละ ก็จะมี อะไรประมาณนั้น แล้วก็จะมีชุดนอน อาจจะมีชุดนอนในเวลาที่มีไฟกลางคืนนะคะ แล้วก็ ชุด business attire นะคะ เผื่อ duty มัน change กระทันหัน ก็คืออาจจะแบบ จริงๆแล้วเรา schedule ที่จะได้บินไฟ ทำไฟกลับนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะมีการเปลี่ยนเครื่อง aircraft type นะคะ เราก็อาจจะต้อง deadhead หรือว่านอน ในหน้าที่กลับนั่นเองนะคะ ก็ในช่วงเวลานั้นก็จะใส่เป็น business attire นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ข้างใน <laughs> มันจะเป็นยังไง เพราะว่าไม่ได้เปิดมา2เดือนแล้วลืมไปหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องใส่พวกservice item เพิ่มพวกรองเท้าแล้วก็ผ้ากันเปื้อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวให้ดูสิ่งที่มันค้างในกระเป๋า ก็ลูกปกติเลยค่ะ เป็น ถุงน่องสำรอง อันนี้อะไร เป็นการ์ดสำรองเผื่อไว้ เผื่อลูกเรือคนไหนมีวันเกิด <laughs> เราก็เอานี้ไปให้ทุกคนในทีมเขียนให้เขานะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ถูกใช้ เดี๋ยวจะแอบใส่ถุงน่องไปอีกอันหนึ่ง อันนี้เป็นแบบครึ่ง ถึงเข่านะคะ อันนี้เป็นทั้งตัวนะคะ ที่เดิม เอกสารเยอะแยะมากมาย เป็นถุงมือ ที่แบบเอาไว้ใส่เวลาอากาศหนาว ซึ่งตอนนี้ก็ไม่น่าจะต้องใช้หรือเปล่า แต่ว่าใส่ไปเผื่อก็ได้นะคะ โอเค เอกสารต่างๆ เอกสารต่างๆ ว้าย มีเงินด้วยเหรอ ทำไมฉันถึงดีใจเจอเงิน เงินไทยด้วยนะ อ๋อ ครั้งล่าสุดที่เตรียมกระเป๋าใบนี้นะคะ คือมีไฟกรุงเทพแล้วโดนยกเลิก เป็นตอนที่ปิดสนามบินใหม่ๆเลยแหละ ร้องไห้เลยอะแบบอยากกลับบ้าน อ่ะ เงินไทย นี่เป็นอะไร แกงเขียวหวานสถานโลก ไม่ใช่ ถุงมือค่ะ หน้ากากเธอ เดี๋ยวจะใส่หน้ากากไปเพิ่ม อันนี้คือแบบมันเล็กอะแต่ว่าตอนนั้นไม่มีแล้วก็เลยใส่อันนี้ไปเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนอัน นี่อะไร อย่าพ่นคอ กลัวคอเจ็บ This is ทำไมฉันถึงมีอะไรแบบนี้วะ กระดุมสำรองค่ะ เพราะว่ามันชอบหลุดบ่อยมาก มาเรามาจัดระเบียบกันเราจะใส่ลงไปหมดเลย ค่ะถุงมือ เดี๋ยวไปเอาหน้ากากมาใส่ หน้ากาก เหลือประมาณ2อันเนาะ ตายแล้วเหลือแค่2อัน เดี๋ยวต้องไปซื้อเพิ่มเนาะ งั้นเดี๋ยวเอานี้ใส่ลงไปด้วยแล้วกัน เผื่อมันไม่พอ จ้ะ โอเค ข้างนอกผ่านพ้นไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างใน
จัดล่าสุด อันนี้เป็นพรองกี้คิด แล้วก็มียารักษาโรค พวกแบบยาฉุกเฉินต่างๆ ท้องอืดท้องเฟ้อเริ่มเหม็นเปรี้ยว แล้วก็พาราที่ทำแผลนะคะ ก็อยู่ในนี้หมด อันนี้เป็นรองเท้าทำ service นะคะ ก็คือไม่ใช่ส้นสูงนั่นเอง แล้วก็นี่คือเป็นผ้ากันเปื้อนนะคะ เดี๋ยวเมย์จะต้องใส่ business attire ลงไป แล้วก็ ยูนิฟอร์มสำรองนะคะ เผื่อ โอเค เดี๋ยวเรามาใส่กัน
ในมือเมย์ก็มีตอนนี้นะคะ มียูนิฟอร์มสำรองนะคะ ก็จะมีกางเกงนะคะ เพราะช่วงนี้เขาจะให้ใส่กางเกงนะ เพราะว่าเราต้องใส่เป็นชุด PPE อีกชั้นหนึ่งนะคะ ลงไป ก็จะมี business attire นะคะ ก็เป็น กางเกง slack กับเสื้อ นะจ๊ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือชุดนอน เราจะเอาใส่ hoodie ใส่ลงไป เพราะว่า มันจะชอบหนาว โอเค ดี แล้วก็กางเกงนอนใส่เข้าไปจ้ะ โอเค ก็ ประมาณนี้ กระเป๋าเต็มแล้ว หนักมาก so heavy เต็มเลย
ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ การจัดกระเป๋าภารกิจแรกของเราในเช้าวันนี้นะคะ เดี๋ยวภารกิจต่อไปนะคะ เมย์ไปอ่าน
ต้อง
manual นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก็คืออ่านมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วแหละ เพราะว่าเครื่องบินที่ลูกเรือบินนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องบินหลายเครื่องอยู่เหมือนกัน อาจจะทำให้งงได้นะ เพราะฉะนั้นไม่ได้บินมาเยอะเราก็ต้องทบทวนนะคะ เดี๋ยววันนี้อาจจะอ่านเป็น350 นะคะ แล้วก็เป็นเครื่องเล็กนะคะ เพราะว่าได้ยินมาว่า ในช่วงนี้ บริษัทให้บินเครื่อง ประมาณนี้นะคะ ก็จะได้เตรียมตัวไปอย่างเนิ่นๆนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากทุกๆการติดตามนะคะ ก็ hopefully everyone will have a wonderful day นะคะ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ